จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องมาเบิ่งต้นยางนาที่เฮาปลูกไว้ในสวนยางพาราเนาะจ้า เฮาก็ไปได้เห็ดมา เฮาไปได้เห็ดอัน เห็ดนาแหล่พี่น้อง นาเขียว นาแหล่ นานี่ล่ะ อยู่นาท่งพุ้นเพิ่นมีกกฮัง กกจิก เพิ่นก็เลยเกิดคู่ปีหั่นล่ะ เฮาก็เลยไปพ้อเพิ่น เฮาก็เลยเก็บมา สิมาทำเป็นเชื้อ ใส่กกยางนาเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง ให้เพิ่นเกิดหลากหลายชนิดเนาะจ้า ลองเบิ่งเทื่อเพิ่นเกิดที่เฮาได้กิน เพราะว่ามันเป็นอัน ก็บ่ได้ซื้อบ่ได้หาเนาะจ้าเนาะ เฮาไปเก็บมาเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็เคยเกิดเห็ดละโงกกันละจ้าพี่น้อง เทื่อหนึ่งอะละปีนี้เนาะ เป็นเห็ดละโงกขาวเด้อจ้า เฮาก็เอาเชื้อเพิ่นมาจังซี่ล่ะ อันนี้เป็นเห็ดนาแหล่พี่น้องนี่ เฮาไปเก็บมาแต่นาท่งพุ้น นาเขา นี่ถ้าดอกอ่อนเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะ นี่เพิ่นเฒ่าแฮงแล้วจ้า จังไปเห็น ไปใส่ปุ๋ยข้าวมื้อเช้านี่ เห็นก็เลยไปเก็บเอา เฮาสิเอามาปลูก เอามาปลูกใส่ เผอิญสิพาพี่น้องมาเบิ่งของดีนำพี่น้อง มาพ้ออันหนึ่งอันน้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องว่าแม่นหยัง นี่แหละจ้า ต้นยางนาเฮาก็ได้ ก็งาม ปลูกเกิดเห็ดละโงกทุกปีมา 2-3 ปีนี่แหละจ้าพี่น้องค่ะ ที่เฮามาปลูกไว้ก็บ่เสียแฮงเด้อจ้า ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง มีที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกเบิ่งค่ะ ได้กินอีหลีเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็มาพ้อเห็ดละโงกพี่น้อง มาสิพาไปเบิ่ง เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิดเด้ เฮาแต่มาเห็น นี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะ เห็นแต่เพิ่นอันเบิ่งในอันยูทูบเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ งวดนี้เกิดสองดอกจ้าหม่องนี้ งวดก่อนเกิดห้าดอก งวดนี้เห็นสองดอก เฮาก็บ่เก็บกินดอกพี่น้อง เฮาก็สิไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อไปเรื่อยๆ นี่ล่ะให้เพิ่นเกิดอยู่นี่ล่ะเนาะจ้ะ เพิ่นออกหลายๆ เฮาจั่งสิเก็บ แบ่งไปกินแหน่เนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็ให้เพิ่นปล่อยให้เพิ่นออกซะก่อน ปีหนึ่งก็เป็นเกิดอยู่สามสี่ห้ารอบพุ้นล่ะค่ะ เห็ดเขาไข่เฮาก็มาใส่แล้วพุ้น เห็ดเขาไข่เฮาใส่อยู่พุ้น เฮาใส่อยู่อัน อยู่ต้นพี้เนาะค่ะ เห็ดเขาไข่ มาเบิ่ง เฮาสิสับวางระหว่างต้นยางพารา เฮาตายเฮาก็สิเอายางนามาใส่ อันนี้ว่าเพิ่นเป็นโพนนี่ เฮาก็เลยเอาเห็ดอันเขาไข่มาใส่ นี่จ้ะ นี่เฮาก็เอาเห็ดเขาไข่มาใส่ เหมือนบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เฮาอันก้นๆ แล้วเฮาก็โรย โรยดอกเพิ่นนี่แหละ ดอกบานเพิ่นนี่แหละพี่น้องคะ เฮาก็โรยโรยแล้วเฮาก็เอาฝุ่นกลบ ฝุ่นกลบไว้ให้ฮากยางนาเพิ่นออกมากินปุ๋ยคอก แล้วเพิ่นก็สิได้กินเชื้อเห็ดที่เฮาปล่อยไปนำ ก็สิออกนำฮากเพิ่นเนาะจ้ะ นี่ค่ะ พู้นหม่องหนึ่งพู้น ยางนาเฮาพู้น อันนั้นออกเห็ดเผิ่งเด้อจ้ะ เห็นเห็ดเผิ่งมื้อวานสี่ห้าดอก เฮาสิปล่อยทุกชนิดเห็ดนะจ้ะที่กินได้ เฮาพยายามเก็บดอกบาน ดอกอันนี้เพิ่นมาปล่อย ให้เพิ่นออกทุกชนิดเนี่ยจ้ะ ต่อไปนี้ป่าโคกป่ามันก็อยากหายากเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิหายากแล้ว มันก็สิบ่ค่อยมีโคกให้เฮาเก็บเห็ด เพราะฉะนั้นเฮาก็ปลูกเอาล่ะ ปลูกได้เฮาก็ปลูกเอาแหละเนาะจ้ะ ของเฮาก็มีหลายต้นอยู่ 10 กว่าต้นอยู่จ้ะ แต่ว่าอันเฮาสิปลูกใส่วางยางนาเพิ่น ยางพาราตาย เฮาจั่งค่อยปลูกเพิ่น เฮาก็บ่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวปานใดเนาะจ้ะ แต่ว่าเห็ดเพิ่นก็ออกอยู่แถวนั้น ทางพุ้นเฮาใส่เห็ดละโงกเหลืองปี 2 ปีขึ้นหลังแล้วจ้ะ 2 ปี 3 ปีจั่งออกเด้อจ้ะพี่น้อง สิบ่ออกปีแรกเพิ่นสิบ่ออกเลยเด้อ 2-3 ปีเพิ่นจั่งสิออก แต่ว่าบ่จำเป็นต้องซื้อเชื้อก็ได้เด้อพี่น้อง ดอกบานดอกหยังเฮาไปเก็บ ก็เอามาฝังใส่ต้นไม้เฮา ต้นยางเฮานี่ ก็เกิดก็ได้กินเนาะจ้ะ เฮาก็พยายามเอาเก็บมานำ หรือว่าเห็นคนไปเก็บ เพิ่นไปเก็บมาเป็นดอกบานดอกหยัง เฮาก็ขอซื้อเพิ่น แล้วก็มาฝัง ผู้ใดบ่ได้ไปเก็บว่า ก็มาฝังใส่ต้นยางนาเฮา เอามาฝังลง เฮาก็เอากลบดินไว้แหน่ หรือว่าเอาใบไม้ถมๆ เกิดจ้ะ เกิดอีหลีจ้ะ นี่บ่ได้ซื้อเชื้อซื้อหยังเลยนี่จ้ะ พี่น้องค่ะ นี่ดอกใหญ่พร้อมจ้ะ เกิดให้เฮาได้กิน แต่ว่าเฮาก็ยังบ่เก็บเพิ่นดอกจ้ะ ปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อต่อไปก่อน อีกจักพุ้นละรอบสุดท้ายพุ้นละ เฮาจั่งสิเก็บเพิ่นกิน รอบนี้เฮาปล่อยเพิ่นไว้เป็นเชื้อก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าหยังขาวๆ เหลียวเบิ่งจ้ะ เฮาก็สิเอาอันนี่ล่ะ เฮาก็สิเอาเห็ดซุมนี่ล่ะมาเป็นเชื้อต่อนี่ เห็ด เฮาก็ย่องใส่ถุง นี่เด้อจ้า เฮาก็สิมาย่องย่องใส่ถุง เฮาก็สิเอาใส่เหง้าเพิ่น ให้เพิ่นได้เกิดเบิดทุกเห็ด นาแลก็ให้เพิ่นเกิดอยู่นี่ เห็ดเผิ้งเกิดแล้วทางพุ้น ทางพุ้นเกิดเห็ดเผิ้งแล้วจ้ะ เห็นแล้ว ออกสองรอบแล้วเห็ดเผิ้งปีนี้จ้ะ เห็ดละโงกก็สองรอบคือกันจ้ะ แต่ว่ารอบนี้ออกน้อย อยากออกน้อย หรือว่าเพิ่นบ่ได้พ่นหมดก็บ่ฮู้ แต่รอบบางยาเพิ่นออกสี่ห้าดอกอยู่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จั่งซี้จ้ะ เห็ดละโงกเหลืองบ่ทันได้เห็นเนาะจ้ะ กะได้อยู่ได้กินย้อนอยู่เด้อจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้แหละจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่